จังสิเป็นตะอื้อออกดีให้ คนตัวหลักขึ้นอยากกินต้มอึ้ง้ไก่มา
มันเบิดแล ว
เมืองที่สองนี่ก็สวยเมืองสามก็สวยเมืองสี่ก็สวย โอ้โห อุ้ยตายแล้ว พี่น้องอุดรโอ้ย อันนี้เราเป็นสาวชาวบ้านเหรอ
ถวายบังคมไหมคะพระมเหสีหม่อมฉันน่ะซื้อนิ่มนวลเป็นคนนำโสมนี่หรอไหมคะ
อุ้ยตายแล้วผู้สาวนำโสมมาถ่ายรูปกับเราวังหนึ่งผู้งามผู้งาม
โอ้ยผมงานกับส่วนหน่อยหรอไหมคะ
เราเนี่ยไม่ได้คนงามงานเลยบนหล่อนดู หน้าดำปีปีสีมาเลยจะไหนหล่อนว่าได้ยินข้าวทหารไปประกาศตีแล้วบอกว่าเอาแต่ผู้หญิงหน้าตาสาวสวยหน้าดำปีปีสีมาเลยจะไหนทักมาทำไม
พระมเหสีไหมคะ ถึงแม้ว่ามันจะสีผู้ให้มันจะสีนาดำแต่มันจะมีสิทธิ์ในการเลือกคู่กันนะไหมคะ
เอาล่ะเอาล่ะเพื่อเห็นแก่เจ้าที่บืนบกบืนบากงูที่ตรงมาในครั้งนี้
ไม่ได้บืนจะมองฉันหรอกไหมคะพระองค์ก็สิบืนคือกันนั่นล่ะ
ฉันไม่ได้บืนจ้ะฉันได้สนย่องยามสวยจ้ะ นี่ ให้ก็ได้ให้เข้าแถวก็ได้แต่เรามั่นใจเหลือเกินว่าองค์ชายทั้งหาว่าเลือกหล่อนแน่นอนเอา
ให้นิ่มนวลเข้าพิธีเถอะหยาดฟ้า
ไอ้โยแต่ว่าบ่ไม่ไผเลือกมันจ้ะ
แล้วก็ว่าจังสันนั่นละ
แต่ว่าแน่แล้ว
เอาละลูกเอ้ย ก่อนที่จะเข้าพิธีพ่อจะขอบอกกติกานะลูกนะถ้าเกิดว่าพวกเจ้านี่รักไผชอบไผจงเอาความมาได้ไปความผู้หญิงคนนั้นและในตัวของพ่อเองจะถือว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นสะใภ้ของพ่อเข้าใจบ่ลูก
เข้าใจพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เออ
ข้าวนี่ข้าวคือตน
แต่เป็นฮอดเสด็จพ่อเหรอติ
เสด็จจากบาลังก์สูง จิตใจจูงคะนึงนางผู้พองพันผิวทุกเรื่อง หลายคนเฮียงกันแล้วเสมอกันทุกๆทาง ผู้หนึ่งสวยโสภา ผู้หนึ่งตาดำคนลานกระสังเป็นเนนอ เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยาค่ะ
จ้าลูก
หม่อมฉันถือว่าองค์หญิงวิภาพรเป็นผู้ครองของหม่อมฉันพะยาค่ะ เป็น
เหมาะสม
ขอบพระทัยเพคะองค์ชาย
องค์หญิงยุพาพร
เขาเรียกครูแล้วจ้า
พระสาสนยององค์หญิงฉันสวยเหลือเกินนะเพคะ
คุมโทษมาเพคะ
ผู้ได้เสี่ยวอีนาดำมาเนี่ย
ยกมาพรตื่นเต้นเห็นมีมองตา นางเล็กจะเชิญชวนมาลักนักก็ได้ พระองค์ไม่เอาได้ เอามาเลยมาของใส นางดีใจจนว่า ปานจะพรตอนค่ำ
แต่นั้นองอาจลำ เข้ารูปกับคน
สองสายตามองดูนางผู้รอเคียงไทย ว่าระบายมาไล่ของคนสองเนื้อ
อย่างใหญ่ เกือบขาดแล้วบอก
เสด็จแม่พะยะค่ะ หม่อมฉันเลือกองค์หญิงอ่อนม่วงนะพะยะค่ะ
สวยเหลือเกินลูก
สวยพะยะค่ะ
เหมาะสมกับเจ้าแม่ชอบลูกหลาน
ให้
ยอดพระคุณนี่น้องนางเลยได้รับเอา ขอบพระคุณพระบาทเจ้า องค์พี่คณิงนาง มาแล้วกำ มาแล้วกำแขนซ้าย
แขน กับแขน
กำอยู่ไหมคะ
แขนนะลูก
พระองค์เอาแขนไม่ตำมา
โอ้ยองค์ชายก็
มาแล้วกำแขนซ้ายมาห่วมเฮียงเคียงน้อง
เออ
ไอ้คนสองออกไปแล้วทางผมก็เลือกต่อ
เปิดดีๆนะลูก
งามไหลน้องนุ่มหนานางฟ้ากะบอปานแน่นอน หัวใจผมเกิดสถานพ่อปานว่าลงไหล เบิ่งบัดใดคืองามหมู่ผู้สาวซุมนี้ ว่าแล้วเอามาไล่ของนวลละอองเนื้ออุ่น เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ หม่อมฉันคนละองค์หญิงส้มโฉมพะยะค่ะ
สวยน่ารักแม่ชอบ
บุญของนางเธอนี่ทางอายเราประสงค์ ว่าแล้วคงใจตั้งน้ำใจ มา ห่วง สายแดนพายุลม ดอกอายจังแม่นบุญ
หม่อมฉันขอเดินดูก่อนพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
อย่างบนได้ลูกเอ้ย
เหลือผู้ใดให้เลือกเนี่ย
เดี๋ยวเท่านี้แหละลูกอ่ะกูอย่าไปใกล้อีนาดำเด้อ
เป็นอย่างเสด็จแม่
มันผู้ให้
ผู้ให้กับสิ่งนี้แนวดีเนี่ยเสด็จแม่
บอบอบอแม่บ่มักมันผู้ให้แม่มักคนสวย นี่นี่คนนี้ก็สวยเพิ่นทิพย์นี่ก็สวยของใหญ่ได้ลูก
อืม แม่แล้วลูก
หม่อมฉันอยากทำน้องขันดักหม่อมฉันพะยะค่ะ
นี่แต่ตัวมันดีแล้ว
มันใหญ่เกินไปเสด็จแม่
เอาหัวหมุนนอนเลย
เอามาแต่พอกินพะยะค่ะเอามาหลายโพด เฉลิมเดชผู้น้อง เห็นเนื้อของผู้งามตา สุกุลาเหลือเกินอย่าควมเฮียงนางไทย จังได้เอามาไล่ให้ถวายเธอมาเป็นมิง
สวย
สุขหัวใจยอดยิ่งบาเท้าลูกพญา ต้องฉันมักได้น้อยสิพระกเสด็จแม่
ดีแล้วลูก
อ๋อย
ขี่จักรยานอย่างแดง
ขอขอบคุณพระแทนฟ้า โอรสไหลมา ที่สงสารปานี้มองพนางมานี เป็นมเหสีเจ้าเนานะพระองค์ ความยินดีเห็นน้องเหลือล้นเลือนประมาณ
ดีมากลูกเอ้ยเลือกครบหมดทุกคนแล้วเหลือจะเหลือเกียรติคนสุดท้องเลือกดีๆนะลูกนะ
พระยาค่ะเสด็จพ่อ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลูกสลาแม่ บ่ต้องเลือกผู้ใดแล้วลูกมองล็อกเพื่อนผิดมองล็อก
เอ้า
นี่เลยจ้ะ ดูดีๆด้วยนี่เพื่อนผิดนี่เลี้ยวก็มองแล้วก็พี่ตะมองใหญ่ๆนมนี่ก็ใหญ่
เป็นตายาน
ชีดากนี่ก็ใหญ่
เป็นตายาน
ชีโพนี่ก็ใหญ่ ของนี่ก็ใหญ่ มักบ่ลูกหล่ะของใหญ่มา
จะมาเต็มมือไปนั่นเลย
เต็มสองมือเลยนะลูก
ผู้ฟังเอ๋ย พอแต่มองเห็นหน้าในอุราโออุ่น
ผมมีครูแขกให้ดี
บุญละน้อมาพบหน้านั่งลาโอบุญ ข้าวจังได้ เลือกคนมาเป็นเมีย จึงเอามาไล่ทอง บอกแก่นางบ่มี สา
ผู้เดียวละวะตัวเราสิบ่แม่นหรอก
ตื่นเต้นแล้วเกิดใครต้องเลือกเอาตั้งสวยๆวันนี้ มอบอะไรถูก
ใจเหลือเกิน
เรามาดูความฝันว่าลูกสะใภ้ของเราจะต้องไกลๆตัวของเราอีกนะฮะ ดีใจเหลือเกินเลย
เห็นดู ที่ถูกชะตากับเจ้า
ตายแล้ว
พี่ขอเลือกเจ้านะ เสด็จพ่อเสด็จแม่พระยาค่ะ หม่อมฉันขอเลือกนั่งเห็นนวลนะพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เดี๋ยวก่อน เฉลิมเกียรติ เจ้าคิดดีแล้วหรือที่เรียกว่านักหนาตาอัปลักษณ์เช่นนี้มาเป็นเมียนะฮะ
เสด็จพ่อคือตัดจังสันพระยาค่ะหม่อมฉันคิดดีแล้วนะพระยาค่ะเสด็จพ่อหม่อมฉันถูกชะตากับนางเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ ได้โปรดอนุญาตหม่อมฉันเถอะนะพระยาค่ะ
สม เป็นกษัตริย์ตัดแล้วว่าคือคำเอาล่ะทุกคนเข้าพักบ่มีการฉลองเด็ดขาด
เขาพัก เสด็จยาห้องฉันไม่ยอมนะเพคะ องค์ชายเป็นอย่างจะมาเลือกคนผิด
เลือกหม่อมฉันเหรอเพคะ
ทุนที่ฟังแม่นะ เกิดเป็นคนเนี่ย น้ำคุณเอาไว้ใน น้ำใสเอาไว้นอกอย่าให้คนรู้ใจของเราได้ คิดอีหยังเขาก็เก็บไว้ในใจเข้าใจบ่แล้วเราจะเป็นผู้ชนะ เรื่องนี้เจ้าอยู่ซื่อๆเดี๋ยวแม่จะจัดการมันเอง
เสด็จพี่เพคะหม่อมฉันน่ะเสียใจเสด็จพี่น่ะเสียใจที่เลือกหม่อมฉันแล้วนะเพคะ
ปานนั้นบอกนินวล
เพคะ
อีน้องเอ๋ยอันนี้นางกษัตริย์ไทยโอ้หัวใจอายบ้านเพ องค์ชายเอ๋ย เฉลิมเกียรติลูกแม่
พระยาค่ะเสด็จแม่
ผู้สาว ไม่อยากเป็นอย่างเจ้าบ่เลือกเป็นอย่างเจ้านะทำงามหน้าข้ามหน้าข้ามตาพ่อกับแม่แบบนี้ละลูกเนาะ
เสด็จแม่ผู้จักคำว่าบุพเพสันนิวาสบ่พะยะค่ะ
ถอยออกมาซะก่อนลูกไปอยู่ไกลมันแบบนั้น เสนียดจังเลยมันจะติดตัวเจ้านะ เจ้าเป็นอย่างบ่เลือกผู้สาวอุดร มีแต่คนงามๆผู้สาวหน้าเวทีนั่นเป็นอย่างหลานคือว่าเอาลูก
ฉันบ่ได้ถูกชะตากับเขาพะยะค่ะเสด็จแม่
ว่าถึงชะตาจากคนเลยติข้าเจ้าอุตส่าห์ปูตมปูหมอกปูน้ำฝนมาเบิ่งเข้าปัดนี้ว่ามักนี่ติลูก
ว่ามีคนถูกตาต้องใจมอมฉันพะยะค่ะเสด็จ
มาในบุพเพสันนิวาสละเตีย
แม่เราพะยะค่ะ
บุพเพสันนิกา นี่อีดาดำ มึงมายืนร้อยหน้าร้อยตาอยู่เห็นอย่างฮะ กูนี่นะ บ่มีวันยอมหลับผู้หญิงสั่นตำหน้าดำคือมึงเป็นลูกสะใภ้เด็ดขาดมึงกันมันกระบอกไฟ
ให้โอกาสม่อมฉันในจังคำนะคะพี่คะเสด็จแม่
มึงกับกูจะได้เห็นดีกัน
เห็นกีกัน
เห็นดี
แต่ว่าไม่เห็นกี
ล่อเล่นนะมึงเนี่ยนะกูเป็นเพื่อนเล่นมึงนะ อยากฝ่าน้ำแจ่มเจ้า ลังเกียจแต่เพียงเห็นบ่ฮู้เป็นบุตรี เอ็นตนแต่เขาพุน โลกมันหมุนเวียนเขาตัว บ่ฮู้เลย อย่าเป่าเครื่องเด้อพี่น้อง ฟังลำลองอย่าห่วงนอนเอ้ย แฟนละฟัง เอาเตยพี่น้องเตย
องค์กษัตริย์ผู้มินให้อับอายเขาสีสาหย่อนดกไส้ผู้ลาเอาเมียให้ผู้บดี ตอนนี้มเหสีหยาดฝ่าในใจเจ้านั้นเครื่องคุณเนื้อพระองค์เอ่ยคิดอย่างอยู่เนาะสีว่างแผนอย่างในใจเจ้าในตอนนี้ครับ
อาจจะตามคำขอค่ะคนพ่อน้อยใจค่ะ